ห้องเพลงให้ฟังเนี่ย
เพลงห้องเพลง
เอานักร้องของท็อปไลน์ไดมอนด์นี่แหละ
ใครเหรอ
เฉลิมพลมาลาคำ
อ้าวมันนักร้องผู้ชายดอกเด้นั่น
นะร้องมึงข้าร้องได้
โอ้ยเนาะ
ความสามารถเนาะ
มองเห็นน้อง เมีย นั่งเสียใจเศร้าโศก เหมือนดังโลกทั้งโลกเธอแบกไว้ อีกคนเดียว
ยาย
จ๋า
อันเจ้าคือสงสารน้องเมีย
เขาสงสารเลยน้องเมียน่ะ
<laughs> อันเอายิ่งยงยังไง
นี่
ยิ่งยงยิ่งยง
อ้าวว่าไปนู่น
ประโอนบองเอ้ยไงนี่ไงเจียเวลละออ เอ เบอร์ทะเนียงจองบ้านอังกลออ้อยเนียงยัวสราวเตาเกน
ได้ แปลว่าจังใด
จัก ที่มาถามอะไรยายก็ยังไม่รู้คือกัน
อันห้องเพลงอันนักร้องท็อปไลน์ไดมอนด์หมอนี่
นักร้องทบได้ไดมอนด์
หมอนี่ผมหยิกหยิก
ผมยิกยิก
ดำดำ
ดำดำ
เสียงดี
เสียงดี
แต่ว่าผู้ให้
แต่ว่าผู้ให้ใครวะ
บักคำมอด
นั่น อย่าว่ามันผู้ให้เด้อบักคำมอดนี่ มันอยู่ใกล้แล้วมันตีปากเอาน่ะ
เอาลองบักยังไงบักคำมอด
ทำงานอาบเหงื่อใส่เสื้อผู้แทนแฟนยังบ่มี เป็นราษฎรเกรดสีอาชีพที่มีก็คือรับจ้าง เกี่ยวข้าว
โอ้ <laughs> ดีดีดี คนเฮาอย่าอยู่ว่างๆทำมาหากินดีเบิดละ
จ้ะ นะ
รับจ้างรับบายเจ้าเขาสู้มือนี่ก็100 กว่าบาทขึ้นไป150 170 180ห้านังมองเนี่ยต้องมีห้อนอมพร้อม
นั่นแหละ เอามีงานให้ทำมาดีกว่าไม่มีงานทำนะ
มีน้ำแข็ง อันย้ายอันร้องเพลงกอดน้องแน่นๆฟังนะ
กอดน้องแน่นๆโอ้เพลงดังเขาดอกด้วยเนาะ
เพลงดัง
กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนของอายมีแต่ขี้เต่า
โอ้ยคนมักได้มีแต่ เจ้ามากับไผ
อันยายมาก็ลูกชายลูก
โอ้ลูกชายกับมา
จ้า
รูปรอบ่ล่ะ
โอ้รูปรอ
เสียงดีบ่
เสียงก็ดี
มีความสามารถหลาย
ความสามารถก็หลาย
เอื้อนมาให้เบิ่งหน้าเนี่ย
อะไรนะ อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
เสียงนี้เคยได้ยินที่ไหน
โอ้โหถ้าไม่เคยได้ยินก็เชยแล้ว <laughs>
โอ้โห ได้ยินเสียงหัวเราะได้เลยจำได้เลย
เออเออ
ในหนัง
เออ โดยเฉพาะหนังจีน
หนังจีน
หนังฮ่องกง
หนังฮ่องกงไอตอนเขาฉายหนังเขาจะว่ามาก่อนเลย
ท็อปไลน์ไดมอนด์ภูมิใจเสนอ วงเวียนชีวิต
หนังดี
ให้เสียงภาษาไทยโดยคำมอดพรขุนเดช
คอยบ่มักจะบักภาคนี่แหละ อันเอาตอนนั้นเมื่อกี้นะเอาตอนพระเอกกับผู้ร้ายมาพ้อกันทั้งรถโดยสาร
ตอนไหน โอ้โหตอนสำคัญเลย
ตอนสำคัญของเรื่อง
ตอนพระเอกตอนตัวโขงมาพ่อพระเอกเนาะ20 กว่าปีแล้วที่ข้าไม่ได้เจอเจ้า
เสียงไผ่เนี่ย
เสียงตัวโกง
โอ้
ข้ามาเจอเจ้าในวันนี้ ข้าจะฆ่าเจ้าโดยดาบกายสิทธิ์ของข้า
โอ้โห
ซึ่งผลิตจากเหล็กน้ำพีอย่างดีฟันน้ำไม่เห็นแม้กระทั่งรอย
ยาย
ฮะ
บ่ว่าตาดาบเด้อฟันน้ำบ่สากมองฟันมันก็บ่เห็นห้อย
น้ำเนี่ย
เออ
อ้าว
เอาเสียงพระเอก
ในเมื่อเจ้ามาเจอข้าในวันนี้แล้ว ถ้าหากว่าข้าไม่ฆ่าเจ้าเจ้าก็จะฆ่าข้า เพราะฉะนั้นแล้วข้ามาเจอเจ้าข้าจะฆ่าเจ้าเดี๋ยวเจ้าจะฆ่าข้า
เออถูกต้องแล้ว
ถ้าหากว่าข้าไม่ฆ่าเจอเจ้าแล้วข้าไม่ฆ่าเจ้าเจ้าก็จะฆ่าข้าเพราะฉะนั้นละข้าจะฆ่าเจ้าโดยดาบของข้าถ้าเจ้าไม่ฆ่าข้าข้าก็จะฆ่าเจ้า
ถ้าหากว่าเจ้าไม่ฆ่าข้าวันนี้ เจ้าก็ต้องฆ่าข้าเพราะฉะนั้นแล้วข้าเจอเจ้าข้าต้องฆ่าเจ้าเดี๋ยวเจ้าจะมาฆ่าข้า
เฮ้ย
อะไรดูวะ
ไปยังบ่ขากันจักเทื่ออยู่เนี่ย
เอาก็จักเลยเนาะกูนั่งดูมันตั้งนานมันก็ไม่ฟันกันสักที ถือก็จนดาบเหียนหมด
เออเอาเสียงสิ
ฮะ
เอิ้นลูกจะมา
เดี๋ยวจะเรียกมันมา
เออเดี๋ยวยาย
อะไร
เจ้าต้องเอิ้นแบบ เสียงอีสานเขาเปิดวงอ่ะ
โอ้เอาแบบเสียงอีสานเลย
เออ
โบ